สลดวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์เด็กชายวัย เก้า ขวบนะคะที่มีพัฒนาการช้าปรากฏว่าหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ญาติญาติพยายามจะช่วยกันตามหาปรากฏว่ากลายเป็นศพนะคะพบร่างจมน้ำเสียชีวิตค่ะ โดยกรณีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งชื่อว่าแอนน้ำฝนนะคะได้มีการโพสต์ภาพและก็ข้อความค่ะขอให้ช่วยเหลือหาตัวเด็กชายณภัสสรชูจิตอายุ เก้า ปีหรือว่าน้องต้นซึ่งเป็นน้องชายโดยระบุว่าเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้าและก็ยังไม่เข้าโรงเรียนอีกทั้งรูปร่างก็เพียงแค่อยู่ในวัยเด็กประมาณ สี่ถึงห้า ขวบเท่านั้นค่ะ โดยน้องบอกว่าเด็กชายคนนี้หายออกไปจากบ้านพักในพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้หลังจากปั่นรถจักรยานออกไปจากบ้านนะคะไปซื้อขนมในร้านค้าที่อยู่ห่างออกไปประมาณ เก้าสิบ เมตรเพียงคนเดียวและปรากฏว่าญาติๆบอกว่าหายไปนานจนผิดสังเกตค่ะจึงช่วยการออกตามหาปรากฏว่าไปพบรถจักรยานนะคะกับเงินตกอยู่ตรงถนนปากทางเข้าหมู่บ้านค่ะญาติพยายามจะช่วยกันตามหาตลอดทั้งคืนในจุดที่คิดว่าน้องต้นน่าจะไปแต่ก็ไม่พบตัว กระทั่งล่าสุดวันนี้หลังจากที่ญาติและก็ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาน้องต้นอีกครั้งปรากฏว่าไปพบกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินแถบขาวตกอยู่ริมสระน้ำในสวนผลไม้ของชาวบ้านไม่ไกลจากบ้านพักซึ่งคาดว่าน้องอาจจะลงไปเล่นน้ำในสระแล้วก็จมหายไปญาติญาติได้ช่วยกันลงไปงมหาร่างของน้องแล้วก็ปรากฏว่าน้องจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระจริงๆค่ะ โดยยังสวมเสื้อยืดสีแดงตัวเดียวกับตัวที่ใส่เมื่อวานนี้นะคะท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของพี่น้องและก็ชาวบ้านเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างช่วยกันหาแล้วก็ภาวนานะคะว่าให้น้องยังคงปลอดภัยแล้วก็มีชีวิตอยู่และอาจจะพลัดหลงอยู่ที่ไหนสักแห่งไม่คิดว่าน้องจะมาจมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่นี่ โดยญาติพี่น้องคาดนะคะว่าขณะที่น้องปั่นจักรยานออกไปซื้อขนมที่ร้านค้าน่าจะแวะลงไปเล่นน้ำในสระเพียงคนเดียวแต่ว่าจากสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเด็กทั่วๆไปค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยมีพัฒนาการช้าว่ายน้ำไม่เป็นทำให้น้องอาจจะจมน้ำเสียชีวิตญาติจึงได้มีการรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา ซึ่งหลังจากพบศพนะคะทางพี่สาวก็ได้มีการมาโพสต์ลง Facebook อีกครั้งเพื่อแจ้งข่าวค่ะว่าตอนนี้เจอน้องแล้วนะคะแต่น้องไม่อยู่กับแอนแล้วสั่นไปหมดทำอะไรไม่ถูกขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะโดยมีชาวเน็ตที่ติดตามข่าวของน้องต้นนะคะเข้ามาแสดงความเสียใจและก็ให้กำลังใจกับครอบครัวเป็นจำนวนมากค่ะ